อัปเดตใหม่ในเกม Etheria Restart นะครับได้มีการ buff ตัวของ Liliam นะครับผมตัวละครที่มีคนเนี่ยคอรหากันเยอะมากว่าตัวโคตรกากนะครับผมในวันนี้เนี่ย buff มาขึ้นให้เก่งมากๆแล้วนะฮะ buff ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เก่งขึ้นยังไงนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ หลักๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงกันก่อนละกันนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวละครตัวนี้อยู่ใน ID นะครับแต่ก็คิดว่าตอนแรกกะว่าจะไม่เปิดนะครับเดี๋ยวก็คงจะเปิดการันตีมานะครับขาดอีกเพียงแค่ 19 roll เท่านั้นเนาะหลังจากที่มีการ buff ขึ้นมาแล้วนะครับด้วยความที่ว่าตอนแรกเนี่ยผมนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ในเรื่องของตัวละครตัวนี้ใน Discord นะครับแต่ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เนาะข้อนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนว่าตัวละคร Liliam เนี่ย buff ยังไงนะครับแล้วก็มันเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนาะหลักๆนะครับตัวของ skill ที่ได้โดน buff มาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 skill ด้วยกันนะครับตัวของ skill 3นะครับผมอย่าง Flash Lightning นะครับมีการ buff เพิ่มเติมขึ้นมาทำให้ damage ของ Liliam เนี่ยแรงขึ้นมากๆนะครับอ่ะตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมที่เป็นจุดที่ buff มาเนาะอันดับแรกเลยก็คือ damage นะครับผมเปอร์เซ็นต์ damage ตั้งต้นที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยมัน 500%นะครับโดนปรับให้กลายเป็น 550%นะครับซึ่งมันก็แรงขึ้นมาอีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับผมถัดมาส่วนที่2นะครับในกรณีที่เราเนี่ยเอาไปเล่นใน PVP นะครับผมผลลัพธ์ที่เกิดจากการเพิกเฉยต่อโล่นะครับแล้วก็การบล็อกเลือดนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็น 100% นะครับ กลายเป็น 100% นะครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่าจากเดิมเนี่ยถ้าหากว่าเราโจมตีเป้าหมายไปนะครับผมจากเดิมโจมตีไป 50,000 นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป้าหมายไม่ตายเนี่ยเขาจะโดนบล็อกการ heal นะครับผมหายไป 25,000 ใช่ไหมทำให้ heal ได้ไม่เกินจากตรงนี้นะครับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยนะฮะการ heal เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 100% แล้วนะครับปาดไป 50,000 นะครับก็บล็อกการ heal ไปเลย 50,000 นะครับผมกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปเล่นใน PVP แล้วก็แก้ทางทีมสายแท้งได้ดีขึ้นค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับข้อครหาที่ 3 ที่ตัวของ Liliam เนี่ยได้โดนกล่าวหากันค่อนข้างที่จะเยอะมากก็คือในเรื่องของการนำไปเล่นคอนเทนต์ PVE นะครับผมมันไม่เก่งอย่างที่ควรจะเป็น ตอนนี้เองเนี่ยตัวของเกมได้มีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษอันที่ 3 เพิ่มขึ้นมาถ้าหากว่าเราสร้าง damage แก่เป้าหมายที่เป็นบอสนะครับ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 50% ทำให้ตัวละครตัวนี้ตัวของ skill 3เนี่ยแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ skill 3ที่โดนปรับมานะครับคือเท่าที่ลองทดสอบกับเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนคนที่มีนะครับผมปาดให้ดูก่อนที่จะมีการอัปเดตกับหลังที่จะอัปเดตเนี่ยคือบอกเลยว่ามัน damage คนละเรื่องกันจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตัวของอัปเดต skill ที่ 2 กันเพิ่มเติมกันบ้างละกันนะครับตัวของอัปเดต skill ที่2นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปก็จะเป็นในเรื่องของ passive ตอน Level5 นะครับที่เราทำการปลดล็อกแล้วเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่า Liliam เนี่ยโจมตีเป้าหมายตัวนั้นๆนะครับผมถ้าหากว่าเป้าหมายตัวนั้นๆเนี่ยเสียเลือดไป 1% นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น 1% ใช่ไหมถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้โดนปรับนะครับให้ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับกลายเป็น 1.2% ต่อ 1% ของเลือดที่เสียไป แปลว่าถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีเลือดนะครับผม 50% นะครับเราจะตีแรงขึ้นจากเดิม 50% ก็จะกลายเป็น 60% แทนเนาะซึ่ง skill 2 เองเนี่ยก็แรงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากในส่วนตรงนี้นะครับผมแต่นอกจากมีการอัปเดตตรงนี้แล้วเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังมีการเพิ่ม damage ต้นให้กับเราอีกนะครับ damage ต้นเนี่ยจากเดิมจะอยู่ที่ 180% นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะกลายเป็น 200% แล้วเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับนะครับตัวของ Liliam นะครับบอกเลยว่าแรงขึ้นจริงๆนะครับผมตัวละครของเพื่อนผมนะฮะที่มีการนำไปเล่นแล้วก็นำไปทดสอบนะครับโดยที่เขาเนี่ยนำไปทดสอบก็คือจะเป็นทดสอบดันของเชลนะครับนิโคนาน่าเนาะแต่ว่าตอนที่เขานำไปทดสอบนิโคนาน่าเนี่ยก็ตอนที่ใช้งานเนี่ยก็จะมีแค่ตัวของ Liliam 1ตัวแล้วก็ตัวของลิลลี่1ตัวนะครับที่ลองทดสอบกันนะครับจากก่อนที่จะมีการปรับนะครับผมในเรื่องของ damage นะฮะเขากด skill 3ปาดบอสไปทีนึงอยู่ที่ประมาณ 40,000 เท่านั้นเองนะครับก็คือค่อนข้างที่จะเบาเนาะแต่อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่ rune damage นะครับใส่ rune เป็น rune Bloodbath นะครับกันตายเนาะ damage มันก็เลยอาจจะไม่ได้เวอร์ขึ้นหลักแสนอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องแรกนะครับก่อนปรับนะครับปาด skill 3 40,000นะครับผมแต่พอหลังปรับปุ๊บนะครับผม damage เนี่ยพุ่งขึ้นไปเป็น 56,000 57,000 เกือบ 60,000 กันเลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวของ damage skill 3แรงขึ้นมาก ส่วน skill ที่ 2 เองก็เช่นกันนะครับก่อนที่จะมีการปรับเนี่ยได้ลองปาด damage ไปอยู่ที่ประมาณฮิตละ 18,000 นะครับผมอ่ะต่อ 1ฮิตเนาะเขาจะปาด 2 ครั้งด้วยกันนะครับพอมีการปรับปุ๊บนะครับผม damage ต่อฮิตเนี่ยก็จะแรงขึ้นอีกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับกลายเป็น 26,000 27,000 ต่อ 1 ฮิตในการโจมตีเลยนะครับทำให้ตัวของ Liliam ในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับผมใครที่มีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังปั้นไปอยู่ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยก็ลองไปทดสอบดูแล้วกันนะครับแต่อันนี้เนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ยตัวละครของเพื่อนผมนั้นคือยังไม่ได้ปั้น skill 2 skill 1ให้เต็มด้วยซ้ำนะครับอ่ะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าเราทำ skill 1 skill 2เต็มเนี่ยตัวของ Liliam เองเนี่ยก็จะค่อนข้างแรงขึ้นมากนะครับผมเพราะว่าในการอัปเดตศักยภาพของ skill 1นะครับเราจะได้ในส่วนของ ATK เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มเติมด้วย 15 เปอร์นะครับผมและถ้าหากว่าเราอัพ skill 2จนเต็มใช่ไหมที่ Level5 เราจะได้ damage สุดท้ายเพิ่มเติมอีกนะครับผมตามเลือดที่เป้าหมายเสียไปนะครับส่วน skill 3นะครับผมยังไงเนี่ยทุกคนก็ต้องอัพอยู่แล้วเนาะเพราะว่าถ้าอัพเนี่ยมันจะทำให้ damage ตั้งต้นแรงขึ้นนะครับแล้วก็ cooldown skill ลดลงแถมได้ speed ตั้งต้นตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องอัพทุก skill นะครับถ้าใครที่คิดจะเปิดอยู่นะตอนนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเก่งจริงนะครับผมไม่เก่งคอมเมนต์ด่าผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน